ร้อยเก้าหนึ่งหนึ่งปฏิบัติการเสี่ยงตายในแผ่นดินเขมรวันนี้จะเล่าให้ฟังสักสามเหตุการณ์นะครับตอนที่ทหารพรานจู่โจมค่ายปักธงชัยกองร้อยทหารพรานจู่โจมที่เก้าหนึ่งหนึ่งได้ปฏิบัติการพิเศษในดินแดนของข้าศึกคือดินแดนประเทศเขมรในยุคที่ทหารเวียดนามยึดประเทศกัมพูชาอยู่นะครับ ซึ่งทหารพรานจู่โจมชคห้าหนึ่งสามค่ายปักธงชัยนี้ ได้รับขนานนามว่าเป็นนักรบหน้าแนว เพราะว่าหลายภารกิจของเรานะครับได้ไปทำนอกเขตประเทศไทยนั่นเอง เรียกว่ารบติดพันรุกเข้าไปในฝั่งของดินแดนข้าศึก จนเลยแนวของตัวเองเข้าไป ด้วยการรบที่ดุเดือดเลือดพล่านและก็ติดพันเข้าไปทำให้ ไม่รู้ว่าแนวอยู่ตรงไหนนะครับจึงถูกขนานนามว่าเป็นนักรบหน้าแนวนั่นเอง มีหลายเหตุการณ์ด้วยกันที่ผมจะเล่าให้ฟังวันนี้นะครับสำหรับภารกิจเสี่ยงตาย ของเหล่านักรบค่ายปักธงชัยวันนี้จะพูดถึงกองร้อยทหารพรานจู่โจมที่เก้าหนึ่งหนึ่งนะครับเราไปติดตามรับชมรับฟังกันเลยนะครับ วันนั้นกองร้อยทหารพรานจู่โจมที่เก้าหนึ่งหนึ่งนะครับก็ได้รับคำสั่งให้ เข้าปฏิบัติการในฝั่งประเทศกัมพูชาเพื่อไปทำลาย ปืนใหญ่ขนาดหนึ่งร้อยสามสิบมมของทหารเวียดนามนะครับที่เขาเข้ามาตั้งประชิดแนวชายแดนไทยอยู่ด้านแนวรบด้านตะวันออกคือเขตตาพระยานะครับ ตอนนั้นกองร้อยทหารพรานจู่โจมที่เก้าหนึ่งหนึ่งก็ได้ผนึกกำลังเป็นชุดผสมกับ ทหารเขมรเสรี ซึ่ง ใช้ทำกำลังทหารพรานจากกองร้อยเก้าหนึ่งหนึ่งทั้งหมดนะครับหกนายด้วยกัน ซึ่งนำโดยหัวหน้าสุรกิจสังทองนะครับ และก็มีทหารเขมรเสรีอีกยี่สิบห้าคนในการทำภารกิจลับเสี่ยงตายครั้งนี้นะครับ ซึ่งตอนนั้นนะครับแนวชายแดนไทยกัมพูชาด้านตะวันออก ถูกทหารเวียดนามนี้ ตรึงกำลังอยู่เต็มไปหมดนะครับ ในฝั่งเขตแดนไทยที่มีเทือกเขาทางทหารเวียดนามก็ได้ส่งกำลังเข้ามา แทรกซึมเข้ามา ซุ่มโจมตีมาวางกับระเบิดและก็พยายามยึดเนินสำคัญไว้นะครับ จึงทำให้มีการปะทะกันอยู่เรื่อยๆนะครับปะทะกันทีไรนะครับก็สังเกตดูว่าจะมีปืนใหญ่ของทหารเวียดนามนี่ ยิงเข้ามาจากฝั่งประเทศกัมพูชาเพื่อเข้ามาสนับสนุนชุดที่กำลังของเขาที่ปะทะกับเรานะครับ ซึ่งวันนี้เราก็สืบรู้นะครับจาก ทหารเขมรเสรีบอกว่า ลึกจากแนวชายแดนไปในกัมพูชาสามกิโลเมตรก็จะมี ฐานปืนใหญ่ อยู่สามกระบอก เป็นปืนใหญ่ขนาดหนึ่งร้อยสามสิบมิลลิเมตรของทหารเวียดนาม ตั้งอยู่บริเวณดงมะพร้าวนะครับ ซึ่งก็ลึกจากเขตแดนไทยเข้าไปสามกิโลเมตรด้วยกัน ภารกิจ ครั้งนี้ ทหารพรานจู่โจมกองร้อยเก้าหนึ่งหนึ่ง หกนาย ร่วมกับทหารเขมรเสรียี่สิบห้านาย เข้าไป ลอบวางระเบิดทำลายปืนใหญ่ของทหารเวียดนาม เพื่อทำลายไม่ให้เขายิงถล่มเข้ามาใส่ทหารไทยในแนวชายแดนนั่นเองเพราะว่าสังเกตดู แต่ละวันนี้นะครับทางทหารเวียดนามในประเทศกัมพูชาเนี่ยเขาจะยิงปืนใหญ่เข้ามาตามแนวชายแดนไทยตกเข้ามาลึกเข้ามาเป็นกิโลสองกิโลนะครับตามป่าตามดงตามที่ เราตั้งฐานอยู่ เราก็จำเป็นที่จะต้องกำจัดทำลายปืนใหญ่ของเขา ให้สิ้นไปนะครับเพราะว่าเวลาปะทะกัน ความปลอดภัยของเราก็จะได้มีมากขึ้นนั่นเอง การไปครั้งนี้สำหรับทหารพรานจู่โจมกองร้อยเก้าหนึ่งหนึ่งสังที่ผมสังกัดอยู่นะครับ ก็ ให้ทหารพรานทุกคนนี้พยายามแต่งตัวให้คล้ายๆกับทหารเขมรเสรี นะครับคือห้ามติดเครื่องหมายทหารพรานโดยเด็ดขาด แต่ว่าทหารพรานกองร้อยเก้าหนึ่งหนึ่งของเราเมื่อได้รับคำสั่งแบบเร่งด่วนในในภารกิจครั้งนี้นะครับ พวกเราไม่มีชุดทหารเขมรนะครับพวกเราก็เลยบางคนก็ต้องใส่เสื้อยืดคอกลม นะครับบางคนก็ ใส่เสื้อทหารพรานแต่ว่าฉีกเครื่องหมายออกนะครับให้เป็นชุดดำเฉยๆเพราะว่า ภารกิจของเรา มันก็คือการแทรกซึมเข้าไปในฝั่งประเทศกัมพูชา ทำลายปืนใหญ่ของทหารข้าศึกนั่นเอง เมื่อรับคำสั่งทำทันทีนั่นคือหน้าที่ของนักรบทหารพรานจู่โจมค่ายปักธงชัย ที่ ถือหลักนิยมว่ารบเร็วชนะเร็วถอนตัวเร็ว และแล้ว ดึกคืนนั้น ทหารพรานค่ายปักธงชัยทั้งหกนาย บวกกับนายสิบก็คือหัวหน้าสุรกิจสังทองอีกหนึ่งคนรวมกันเป็นเจ็ดคนนะครับ ก็ได้แทรกซึม ไปรวมกันที่ฐาน ที่นัดพบกับเขมรเสรียี่สิบห้าคน ที่ชายแดนด้านตะวันออกอำเภอตาพระยา จากนั้นก็ได้เดินแทรกซึม เข้าไปในประเทศกัมพูชา โดยมีผู้ที่นำทางก็คือทหารเขมรเสรีนั่นเองนะครับเพราะว่าเขาปฏิบัติการอยู่ในกัมพูชาอยู่แล้ว เขาก็จะรู้ช่องทางว่าไปยังไงหลบหลีก กลุ่มทหารเวียดนามที่อยู่ตามแนวชายแดนยังไง ซึ่งทหารเขมรเสรีกลุ่มนี้นะครับ ก็อยู่ภายใต้การควบคุมของหน่วยปฏิบัติการลับของไทยก็คือหน่วยแปดสามแปด หน่วยแปดสามแปดของเรานี้ตั้งขึ้นมาเพื่อ ช่วยประเทศกัมพูชานะครับ ฝึกทหาร เรียกว่าฝึกทหารให้เขาฝึกการรบให้เขาวางแผนการรบให้เขาแล้วก็ยังพาพวกเขาเข้าไปรบกับทหารเวียดนามในกัมพูชาอีกนะครับเพื่อ ให้ประเทศกัมพูชาเนี่ย ให้ชาวเขมรเนี่ยได้ประเทศกัมพูชาคืนมานั่นเองนะครับ อันนี้คือเรื่องจริงที่เกิดขึ้นที่หลายๆคนไม่เคยรู้มาก่อนนะครับแต่มันก็คือเรื่องจริง เนื่องจากว่าเป็นเรื่องความลับระหว่างประเทศจึงไม่มีใครพูดถึงวันนี้ผมก็ผ่านมานานแล้วผมก็เลยขอเล่าเรื่องคร่าวๆให้กับ ท่านผู้ชมผู้ฟังได้รับรู้รับทราบว่าเราช่วยเขมรมามากมายนะครับ ซึ่ง ก็เป็นที่น่าแปลกนะครับ ประเทศเขมรเนี่ย ตอนที่เขาบ้านแตกสลายขาด ประชาชนไม่รู้กี่แสนคนก็เข้ามาอาศัยอยู่ในแผ่นดินไทย เราก็ตั้งศูนย์อพยพดูแลเขาอย่างดีนะครับรักษาความปลอดภัยให้ที่อยู่ที่กินที่นอน นะครับให้ทุกอย่างอาหารการกิน แต่พอเขาได้ประเทศคืนมาเขาได้แข็งแรงอย่างทุกวันนี้นะครับ เขากลับมารบกับ คนไทย นะครับเรียกว่า ลืมข้าวแดงแกงร้อนลืมแผ่นดินที่เขาเคยได้อาศัย นะครับช่วงปีห้าหนึ่งถึงปีห้าสี่เนี่ย เขาก็รบกับไทยนะครับที่ปราสาทตาควายที่ปราสาทตาเมือนธมที่เขาพระวิหารดังที่ท่านก็เคยทราบข่าว ทราบข่าวมาแล้วนะครับ ซึ่งปีนี้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ ก็ได้ข่าวแล้วก็มีเสียง ล่ำลือในโลกโซเชียลนะว่าทหารเขมรเนี่ยหรือว่าประเทศกัมพูชาเนี่ย ต้องการที่จะเอาเกาะกูดของไทย มันก็เป็นสิ่งที่ไม่อยากจะพูดนะครับ แต่มันก็คือความรู้รอบตัวที่คนไทยควรจะรับรู้รับทราบว่าเขมรเขาคิดยังไงนะครับ เมื่อเตรียมพร้อมกันแล้วนะครับเวลาประมาณตีสี่หลังจากที่ ทหารพรานกองร้อยเก้าหนึ่งถึงเจ็ดนายรวมกับทหารเขมรเสรียี่สิบห้านายนะครับแทรกซึมเดินลัดเลาะไปตามทุ่งนาไปตามป่าละเมาะลัดป่าไป เวลาตีสี่ก็ไปถึง พื้นที่บริเวณที่ตั้งของทหาร ฐานปืนใหญ่ของทหารเวียดนามในประเทศกัมพูชานะครับ ซึ่งตอนนั้นฟ้ามันยังไม่เปิดยังมีความมืดมิดสนิทอยู่นะครับ พวกเราทั้งหมดนะครับทหารพรานกับทหารกัมพูชาหรือว่าทหารเขมรเนี่ย ก็ได้วางวางกำลังวางตัวกันอยู่ใกล้ๆกับฐานปืนใหญ่ของทหารเวียดนามนะครับตรงดงมะพร้าว ซึ่งมันก็ลึกจาก ชายแดนเข้าไปถึงสามกิโลด้วยกันนะครับ กองร้อยทหารพรานจู่โจมที่เก้าหนึ่งหนึ่งก็ได้นำ ทำหน้าที่ในการ เอาระเบิด ไปวางไว้กับปืนใหญ่นะครับเพื่อ ตั้งเวลาแล้วก็ให้มันระเบิดทำลายนะครับส่วนอีก สองกระบอกก็ให้เป็นหน้าที่ของ ทหารเขมรนะครับเขาเข้าไปด้านปีกซ้ายเอาระเบิดไปวางนะครับค่อยๆคลานคลืบคลานเข้าไป เข้าไปจนถึงป้อมปืนนะครับแล้วอีกคนหนึ่งก็คุ้มกันให้เพื่อน ปรากฏว่าการวางระเบิดคืนนั้น เป็นไปด้วยความสะดวกนะครับเพราะว่าสังเกตดูแล้วทหารเวียดนามในฐานปืนใหญ่เนี่ย การเข้าเวรยามเนี่ยเขาหละหลวมมากนะครับเขาคงคิดว่าไม่มีอะไรนะครับเพราะว่าเขาอยู่มานานแล้วไม่เคยมีใครเข้าไปตีฐานของเขาไม่เคยมีใครเข้าไป วางระเบิดในฐานของเขานะครับเขาก็เลยคิดว่าไม่มีอะไรนะครับมันก็เลยอยู่ในความประมาทนั่นเองนะครับซึ่งความประมาทครั้งนี้ของทหารเวียดนาม ฐานปืนใหญ่ขนาดหนึ่งร้อยสามสิบมิลลิเมตรที่ฐานป่ากล้วยด้านทิศ ตะวันออก ของอำเภอตาพระยานะครับ ก็ทำให้สร้างความเสียหายแก่ฐานปฏิบัติการของเขาแก่ปืนใหญ่ของเขาอย่างมากมายนะครับ ตอนนั้นทหารเขมรก็วางระเบิดเรียบร้อยนะครับทหารพรานจากกองร้อยเก้าหนึ่งหนึ่งก็วางกับระเบิด ที่ทางหน่วยเหนือส่งมาให้นะครับเป็นระเบิดชนิดตั้งเวลาก็ไปวางกับปืนใหญ่พอวางเสร็จก็รีบคลานออกมาทันทีเลยครับ คลานออกมา เงียบกริบเลยนะครับส่วนกำลังที่เหลือก็วางกำลังคุ้มกันถ้าหากเกิดอะไรขึ้นจะได้ยิงถล่มโจมตีแต่ภารกิจครั้งนี้เราไม่ต้องการปะทะ เราต้องการที่จะเข้าไปก่อวินาศกรรมวางระเบิดทำลายปืนใหญ่ของเขาแค่นั้น นะครับเมื่อวางระเบิดเรียบร้อยแล้ว ก่อนที่ฟ้าสางนะครับ ทุกคน ชุดที่เข้าไปวางกับระเบิดก็ได้ถอนออกมาจนหมดนะครับ แล้วก็จากนั้น พวกเราก็ต้องรีบ ถอนตัวออกมาจากฐานปืนใหญ่ของทหารเวียดนาม แล้วก็รีบกลับออกมาในฝั่งไทยให้เร็วที่สุดเรียกว่าตอนนั้น เราต้องหนี ไม่ให้ข้าศึกรู้นะครับ ทุกคนก็ได้ถอนออกมาเป็นสองเส้นทางด้วยกันนะครับเส้นทางด้านซ้าย ทหารพรานกองร้อยเก้าหนึ่งหนึ่งหัวหน้าสุรจิตก็พาให้เดินออกมาแล้วก็เมื่อคลานออกมาจนถึงป่าละเมาะแล้วก็วิ่งออกมาอย่างเร็วเลยครับเราจะไม่ถอนในทางตรงนะครับกองร้อยเก้าหนึ่งหนึ่งเราจะถอนเฉียงมาด้านทางซ้ายมือ เพราะเรารู้ดีว่า ถ้าเราถอนทางตรงถ้าหากว่าทางทหารเวียดนามเขารู้เขายิงปืนคอยิงปืนใหญ่อะไรมาเนี่ยมันจะต้องถูกพวกเราอย่างแน่นอนเพราะว่าทหารเวียดนามคงคิดว่ายังไงเราก็ต้องถอนตรงกลับเข้ามาในฝั่งประเทศไทย แต่เขาคิดผิดแล้วนะครับกองร้อยเก้าหนึ่งหนึ่งของเราเนี่ยถอนมาด้านด้านซ้ายมือประมาณสี่สิบห้าองศาเฉียงออกมาระยะทางอาจจะไกลก็สักหน่อยนะครับแต่เราก็ปลอดภัยจากการยิงโจมตี นะครับ พอเราออกมาได้ประมาณ ประมาณห้าร้อยเมตรแค่นั้นเองนะครับ ก็ได้ยินเสียงระเบิดตูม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 ขึ้นมาห้าครั้งติดติดกัน ระเบิดที่ได้ยินเสียงคือระเบิดที่ทาง พวกเราเอาไปวาง ไว้ที่ฐานปืนของเขานั่นเองนะครับ เมื่อถึงเวลาที่เราตั้งเวลามันก็ระเบิดทันที แรงระเบิดทำลายปืนใหญ่ของทหารเวียดนามทั้งสามกระบอกนี้เรียกว่าเสียหายยับเยินเลยนะครับ เรามองหันมองกลับไปเมื่อได้ยินเสียงระเบิดตูมตูมตูมเราก็เห็นแสงไฟสว่างวาบวาบวาบ หลังจากนั้นนะครับเราออกมาเพียงห้าร้อยเมตรแค่นั้นเองเรายังได้ยินเสียงทหารเวียดนามนี่ร้อง เรียกว่าร้องเอะอะกันละงมฐานเลยนะครับ ในขณะเดียวกัน ก็ได้ยินเสียงปืนกลของเขารัวสนั่นหวั่นไหวขึ้นมา เรียกว่าทหารเวียดนามตอนนั้นคงจะสติแตกนะครับไม่คาดคิดว่าจะเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้น เขาจึงได้ยิงรัวสนั่นเลยครับยิงปืนกล แต่ คงจะยิงไปรอบๆฐานนั่นแหละ โดยที่เขาไม่รู้ว่าเราหนีออกมาแล้วนั่นเองนะครับ ตอนนั้น เสียงปืนเสียง เอ็ม เจ็ดสิบเก้า ที่เขายิงมานะครับเสียงปืนกลก็รัวสนั่นหวั่นไหวเลยเสียงปืน เอ็ม เจ็ดสิบเก้า ก็ป้องลงตูมตูมรอบๆฐานของเขา แล้วก็เราก็ได้ยินเสียงรถ เป็นรถสายพานเรียงพล เอ็ม หนึ่งหนึ่งสาม ซึ่งเป็นรถเก่าของอเมริกานะครับสมัยที่ไปรบเวียดนามอเมริกาก็ทิ้งไว้จำนวนมากนะครับทำให้ ทหารเวียดนามเอามาใช้ในประเทศกัมพูชาด้วยนะครับ เสียงรถ สายพานเรียงพล ดังกระหึ่มขึ้นมาหลายคันนะครับ แล้วไม่นานนะครับเราก็ได้ยินเสียงรถวิ่งออกมา วิ่งออกมาทางฝั่งทางทางชายแดนไทยของเรานั่นแหละครับแล้วเสียงปืนกลเก้าสามจากรถสายพาน เอ็ม หนึ่งหนึ่งสาม ก็รัวสนั่นขึ้นมานะครับตึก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  หาลูกปืนนี่พุ่งตรงเข้ามาทางฝั่งชายแดนไทยนะครับ ซึ่ง มันไปคนละทิศคนละทางกับเราเราคิดถูกแล้วนะครับเราวางแผนถูกแล้วที่เราไม่ได้ถอยตรงเราถอยเฉียงไปสี่สิบห้าองศา ทำให้หาลูกปืนพวกนั้นมันพุ่งตรงไปอีกด้านหนึ่งนะครับเราก็ออกมารอดอีกด้านหนึ่ง เสียงรถ สายพานเรียงพล เอ็ม หนึ่งหนึ่งสาม เนี่ยวิ่งเข้ามา แล้วก็ยิงรัวสนั่นหวั่นไหวเลยนะครับ แต่ หาลูกปืนที่เขายิงมา มันไม่ได้ถูกพวกเราเลยนะครับ เพราะว่ากองร้อยทหารพรานจู่โจมที่เก้าหนึ่งหนึ่งนี้ได้วิ่งเฉียกสีได้วิ่งเฉียงขี่ออกไปสี่สิบห้าองศาด้านทิศตะวันตก แล้วก็มุ่งหน้าเข้าสู่แดนไทยนะครับ ลูกปืนกลเก้าสามที่เขายิงออกมาจึงไม่อาจทำลาย ไม่อาจทำร้ายไม่อาจได้รับความ สูญเสียจากทหารพรานแม้แต่อย่างเดียวนะครับ ตอนนี้นะครับเมื่อได้ยินเสียงปืนเสียงระเบิดขึ้นตอนนั้นก็วิ่งเต็มที่เลยครับเรียกว่าตัวใครตัวมันแต่พวกเราไม่ทิ้งกันนะครับวิ่งเกาะกลุ่มกันไป จุดหมายคือจุดนัดพบในแผ่นดินไทยในเขตแดนไทยซึ่งห่างออกไปสามกิโลนั่นเองนะครับ ของร้อยทหารพรานจู่โจมที่เก้าหนึ่งหนึ่งนี้ ไม่ทิ้งการถอนตัวแบบรวมกลุ่มวิ่งเกาะกลุ่มกันไปเพราะว่าเรารู้ว่าลูกปืนที่เขายิงมามันไม่ได้มาทางเรานะครับ เราวิ่งเฉียงมาด้านทิศตะวันตกมาไกลเป็นกิโลเราถึงเราถึง หักมุมตรง กลับเข้าสู่ดินแดนไทยนะครับ ก็ทุกคนก็ปลอดภัยและสามารถออกมาถึงจุดนัดพบได้ นะครับเมื่อมาถึงจุดนัดพบ ตรง ที่เราวิ่งผ่านป่าละเมาะมาแล้วก็ผ่านทุ่งนามามันก็จะมา ถึงเขตแดนไทยนี่มันเป็นป่าดงดิบนะครับชายแดนไทยยังเป็นป่าดงดิบอยู่ในฝั่งประเทศ ในฝั่งประเทศเขมรเนี่ยเป็นเป็นป่าละเมาะสลับทุ่งนา เมื่อมาถึงจุดนัดพบในป่าละเมาะตรงที่เรานัดกันไว้ว่าก่อนที่เราจะไปว่าเราต้องทำภารกิจเสร็จแล้วทุกคนจะต้องถอนมาเจอกันตรงนี้นะครับเราก็นั่งรอ นั่งรออยู่ตรงนั้นประมาณสามสิบนาที เสียงปืนก็เงียบหายไปนะครับแต่เขาไม่ได้ไล่มาถึงชายแดนหรอกนะครับเขาไล่ออกมาได้ ไม่ถึงกิโลนะครับประมาณ ห้าหกร้อย เมตรเขาก็ถอยกลับเข้าไปในฐานแล้วนะครับ เมื่อ เสียงปืนสงบ เราก็เช็คยอดพวกเราที่มารวมกันปรากฏว่าทหารพรานจู่โจมเข้ากองร้อยเก้าหนึ่งหนึ่งของเรา มาครบทุกคนไม่มีใครได้รับบาดเจ็บแม้แต่คนเดียวนะครับ แล้วก็ ในเวลาต่อมาเราก็เห็นทหารเขมรเสรีที่ไปด้วยกันเขาก็เข้ามาที่จุดนัดพบนะครับ แต่ทหารเขมรเสรีที่มานั้นหายไปครึ่งหนึ่งนะครับยี่สิบห้าคน หายไปครึ่งหนึ่ง เห็นมาแค่ สิบสองนายหรือว่าสิบสองคนแค่นั้นเองนะครับเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทหารเขมรเสรีทั้ง ที่หายไปเนี่ย เขาไปไหน เขาวิ่งหลงทางไปทางอื่นหรือว่าเขาถูกปืนใหญ่หรือว่าเขาถูกปืนกลเก้าสามของทหารเวียดนามเนี่ยยิงทำลาย เสียชีวิตก็ไม่มีใครทราบนะครับก็ไม่มีใครเห็นนั่นเองนะครับ เมื่อรออยู่สามสิบนาทีแล้วเราก็ถอนตัวกลับในฝั่งประเทศกัมพูชาออกจากประเทศกัมพูชามาในฝั่งไทย นะครับและก็เดินเข้ามาในฝั่งไทยอย่างปลอดภัย ภารกิจครั้งนี้ก็ถือว่าสำเร็จด้วยดีโดยที่ทหารพรานกองร้อยเก้าหนึ่งหนึ่งไม่มีใคร เสียชีวิตเลยแม้แต่คนเดียวนะครับไม่มีใครได้รับบาดเจ็บเลย และในวันต่อมานะครับเราก็ได้รับรายงานทางวิทยุ จากหน่วยแปดสามแปดซึ่งหน่วยเป็นหน่วยปฏิบัติการลับของเราในประเทศกัมพูชานะครับที่ทำงานร่วมกับเขมรสามฝ่าย ก็ได้แจ้งมาว่า ฐานปืนใหญ่สามกระบอก ที่ดงมะพร้าวตรงที่พวกเรารับภารกิจเข้าไป ทำลายนั้น ถูกทำลายถูกระเบิดทำลายเสียหายยับเยินไม่สามารถที่จะใช้การได้นะครับ จากการปฏิบัติการครั้งนั้นของทหารพรานร่วมกับทหารเขมรเสรีนะครับ ทำให้ทหารเวียดนาม ฐานปืนใหญ่ตรงนั้นไม่มีปืนใหญ่ใช้นะครับทำให้พวกเรานี้รู้สึกว่าสบายหูไปเป็นอาทิตย์เลยนะครับ คือปกติทุกวันทุกวันทหารเวียดนามก็จะยิงปืนใหญ่จากฝั่งประเทศกัมพูชาเข้ามาลงตามป่าตามเทือกเขาตามป่าตามแนวชายแดนนะครับยิงทุกวันทุกวันนั่นแหละไม่รู้มันยิงมาทำไมนะครับ ก็หลังจากที่ปืนใหญ่เขาถูกทำลายไปแล้ว ก็ไม่ได้ยินเสียงปืนอีกเป็นอาทิตย์นะครับแต่เขาก็คงจะเอามาเสริมในเวลาต่อๆมานั่นเองอันนั้นคือเรื่องราวที่เรื่องแรกที่ผมเล่าให้ฟังนะครับในการปฏิบัติการเสี่ยงตายในฝั่งประเทศกัมพูชานะครับ สำหรับเรื่องต่อมานะครับ ก็คือภารกิจของกองร้อยทหารพรานจู่โจมที่เก้าหนึ่งหนึ่งตอนที่ปฏิบัติการอยู่ตามแนวชายแดนนี่แหละครับ กองร้อยทหารพรานจู่โจมที่เก้าหนึ่งหนึ่งนี้ก็ได้ปลอมตัวนะครับใส่ชุด ทหารเขมรนะครับ ปฏิบัติการร่วมกับเขมรแดงแต่ตอนนั้นแต่งชุดเป็นทหารเขมรแดงนะครับเพราะว่าเราทำงานช่วงนี้เราทำงานอยู่ ที่มีอยู่ในเขตของทหารเขมรแดงอยู่ เราก็ออกปฏิบัติการ ข้ามภูเขาไปในฝั่งประเทศ กัมพูชานั่นแหละครับ คือทหารเขมรแดงเขาก็พาเราไปซุ่มโจมตี ไปตีโฉบฉวยไปรบแบบกองโจรกับ ทหารเวียดนามนะครับไม่ให้มันเข้ามาในแผ่นดินไทยนั่นเอง ก็ทหารเขมรแดงก็เอาระเบิดไปจำนวนมากแล้วก็ไปวางดักเป็นระเบิดรถถังเป็นระเบิดสังหารส่วนบุคคลดักตามเส้นทางแล้วก็ซุ่มโจมตีนะครับ เราก็ เราก็ ยิงโจมตีทันทีเมื่อเห็นทหารเขมรอ่า เฮงซัมลินหรือว่าทหารเวียดนามเฮงซัมลินนั่นแหละนะครับ เฮงซัมลินก็คือทหารเขมรที่เข้ากับฝ่ายทหารเวียดนามที่ปฏิบัติการร่วมกับทหารเวียดนามนะครับตอนนั้นเห็นทหารเฮงเฮงซัมลินนี่เดินมาหลายคนนะครับ เดินเข้ามาประมาณสิบกว่าคนแล้วก็มีเวียดนามตามเข้ามานะครับพวกเราก็ยิงถล่มโจมตีนะครับ ก็ปะทะกันหนักหน่วงรุนแรงนะครับแล้ว เรายิงไม่นานหรอกครับ ถล่มอย่างหนักหน่วงปุ๊บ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 สองนาทีแล้วก็รีบหนีเคลื่อนที่ออกจากที่ตรงนั้นนะครับ รีบหนีหลบเข้ามาในฝั่งไทย ในขณะเดียวกันเวียดนามมันก็ มีรถนะครับรถสายพานเนี่ยเรามันวิ่งเข้ามามันก็มาเหยียบทับระเบิดนะครับตู้มเรามาไกลแล้วเราได้ยินเสียงระเบิดสนั่นหวั่นไหวเลย คาดว่ารถ ถังหรือว่ารถสายพานลำเลียงของเขาคงจะเหยียบระเบิดที่เราดักไว้ตรงเส้นทางนั้นนะครับ ทุกคนก็กลับมาในประเทศไทยอย่างปลอดภัยนะครับ วันนั้นไม่มีทหารเขมรไม่มีทหารไทยได้รับบาดเจ็บนะครับแต่หลายๆครั้งที่ทหารเขมรแดงเข้าไปปฏิบัติการ เฉพาะพวกเขานะครับ ผมอยู่ที่แนวชายแดนผมก็เห็นเขาหามกันกระลองกระแลงกลับมาทุกทีเลยนะครับหลังเสียงปืนไม่นานก็เห็นหามกัน เลือดโชกมาในฝั่งประเทศไทยนะครับเพราะว่าเราก็ให้เขาอยู่ในประเทศไทยของเรานั่นแหละเราอาศัยว่าให้เขาเป็นกันชนให้ นะครับเราก็ช่วยเขารบเราก็ให้เขาเป็นกันชนไม่ให้เวียดนามบุกเข้ามาถ้าเวียดนามเข้ามาก็ต้องเจอพวกเขมรพวกนี้ก่อนนั่นเองนะครับ อันนั้นคือ การใช้งานของกองทัพไทย ที่ใช้ทหารเขมรสามฝ่ายเป็นกันชน ไม่ให้เวียดนามมันบุกแผ่นดินไทยเราได้ซึ่งผมเองก็ได้ปฏิบัติงานร่วมกับทหารเขมรแดงร่วมกับเขมรเสรีนี่หลายที่หลายครั้งหลายคราหลายสมรภูมินะครับ ส่วนเรื่องต่อมานะครับ เป็นเรื่องที่ตื่นเต้นสุดๆอีกครั้งหนึ่งนะครับที่แนวชายแดนด้านตะวันออกอำเภอตาพระยาจังหวัด เมื่อก่อนเขาเรียกว่าจังหวัด จังหวัดปราจีนบุรีนะครับตอนหลังก็เป็นจังหวัดสระแก้วในทุกวันนี้ก็เป็นจังหวัดสระแก้วนะครับ ครั้งนั้นก็ห่างจากแนวชายแดนไปประมาณเกือบสี่กิโลนะครับจากชายแดนด้านตาพระยาเข้าไป ก็จะมีฐานรถถังเขาเรียกว่าฐานนั้นก็เป็นฐานที่เนินเตี้ยๆเนินสี่สิบแปดนะครับก็ไม่ไม่สูงเท่าไหร่ เนื่องจากว่าประเทศเขมรนี่เป็นประเทศที่ เรียกว่าเป็นพื้นดินต่ำนะครับฤดูฝนเนี่ยมันจะรถถังวิ่งไม่ได้เลยเพราะว่าเป็นเป็นดินมันจะอ่อนแล้วก็เป็นทุ่งนาสลับป่าดงดิบ สลับป่าละเมาะนะครับ ก็ตรงเนินสี่สิบแปดนั้นทหารเวียดนามก็ได้มาตั้งฐานรถถังอยู่แล้วก็มีใกล้ๆกันด้านหลังออกไปก็จะเป็นพวกฐานปืนคอสนับสนุนนะครับ ในฐานรถถังก็จะมีพวกทหารราบคุ้มกัน รถถังอยู่นะครับตอนนั้น ทหารพรานจากค่ายปักธงชัยรวมทั้งกองร้อยเก้าหนึ่งหนึ่งของเราก็ได้จัดชุดผสม ตอนนี้ไม่มีทหารเขมรอยู่นะครับ มีทหารพรานล้วนๆนะครับก็ได้รับคำสั่งให้เข้าโจมตีฐานรถถัง ที่บังอาจ มาตั้งอยู่ใกล้แนวชายแดนไทยนะครับ จริงๆแล้วฐานนี้เนี่ยตามแผนที่แล้วมันก็อยู่ในแผ่นดินไทยเรานั่นแหละนะครับแต่ว่าเขมรเขาก็บอกว่าเป็นอยู่ในพื้นที่ของเขานะครับ เวียดนามก็บอกว่าเนี่ยคือแผ่นคือ แผ่นดินของประเทศเขมรที่เขาต้องมายึดนะครับ เพราะว่าตอนนั้นเราขุดคันคูยุทธศาสตร์เนี่ยเราขุดคันคูยุทธศาสตร์ลึกเข้ามาถึงสามกิโลนั่นเอง คันคูยุทธศาสตร์เนี่ยเวียดนามคิดว่ามันคือแนวชายแดนจริงๆแล้วแนวชายแดนห่างจากคันคูยุทธศาสตร์ออกไป ถึงสามกิโลนะครับ ฐานแห่งนั้นที่รถถังของทหารเวียดนามมาตั้งอยู่มันก็อยู่ในเขตแดนไทยแต่เวียดนามว่ามันคืออยู่ในประเทศเขมรนะครับ เมื่อเวียดนามเข้ามาตั้งฐานอยู่ในแผ่นดินไทยเราก็ต้อง เข้าไปผลักดันโจมตีนะครับเรียกว่าคืนนั้นเราก็ออกเดินทางตั้งแต่ประมาณตีหนึ่งนะครับชุดผสมของเราก็เตรียมไป ก็มีชุดที่ทำลาย ลวดรั้วลวดหนามนะครับทำลายรั้วลวดหนามเนี่ย ก็ใช้ระเบิดบังกะโลตอร์ปิโดนะครับแล้วก็มีชุดยิงรถถัง ยิงต่อสู้รถถังก็คือใช้จรวด อาร์ พี จี เจ็ด อาร์ พี จี สอง เตรียมไป ห้าหกกระบอกนะครับตอนนั้น ก่อนที่จะฟ้าจะสว่างนะครับพวกเราก็แทรกซึมเข้าไปถึง ใกล้ฐานของทหารรถถังของเวียดนามแล้วนะครับ พอประมาณตีห้าเนี้ย เราก็สามารถวางบังกะโลตอร์ปิโด ตามรั้วลวดหนามรอบๆฐานของทหารเวียดนามได้แล้วแล้วก็ลากสายออกมาแล้วก็ซุ่ม ซุ่มรออยู่ในป่าละเมาะนะครับ เพราะว่าตกลงกันว่าเราจะให้ปืนใหญ่ฐานร่มเกล้าที่ตั้งอยู่ที่อำเภอตาพระยาใกล้ๆโรงเรียนตาพระยาพิทยาคมอะไรนั่นแหละครับ ให้เขายิงนะครับเขายิงปืนใหญ่ไปลง ให้เลยฐานรถถังไปประมาณสักร้อยสองร้อยเมตรนะครับ แล้วก็ให้ยิงต่อเนื่อง พอเสียงปืนใหญ่ระเบิดตุ้มตุ้มตุ้มนี้เราก็จะให้คนที่กดระเบิดเคโมเอ้ยระเบิดเอ็ม เขาเรียกว่าระเบิด ตอร์ปิโดนะครับทำลายลวดหนามนั่นนะ ก็ให้กดระเบิด พร้อมๆกับเสียงปืนใหญ่บึ้มบั้มบึ้มบั้มนะครับ เพื่อหลอกให้ทหารเวียดนามที่อยู่ในฐานรถถังเนี่ยนะครับเข้าใจผิดคิดว่าเป็นปืนใหญ่ของเรายิงเข้าไป ไม่ต้องการให้เขารู้ว่าพวกเราอยู่รอบๆฐานเขาแล้วนะครับ ก็ตามแผนนะครับเวลาตีห้าเสียงปืนใหญ่ของเราก็ยิงออกจาก ฐานบ้านร่มเกล้า เขาเรียกว่าฐานร่มเกล้าไม่ใช่บ้านร่มเกล้าพูดผิด ฐานร่มเกล้าใกล้ๆโรงเรียนตาพญา ก็ยิงตูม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 เสียงลูกปืนแหวกอากาศวูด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 ข้ามหัวพวกเราไปนะครับเลยฐานไปแล้วก็ลงระเบิดตูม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 ไล่กัน ขณะเดียวกันเมื่อเสียงระเบิดตูมตามตูมตามอย่างนั้น ชุดทำลายรั้วลวดหนามเขาแล้วก็กดเคโมทันไอ้กดบังกะโลตอร์ปิโดทันทีครับตูมตูมสองลูกวางระเบิด ตอร์ปิโดสองลูก รั้วลวดหนามรอบๆฐานนี่ก็ กระจุยกระจายแล้วเปิดช่องแล้วตอนนั้น เปิดช่องทางทหารเวียดนามเนี่ยที่อยู่ในฐานก็วิ่งลง หลุมบังเกอร์นะครับประกันหลบคิดว่าถูกถล่มด้วยปืนใหญ่แต่ที่ไหนได้ มันคือทหารพรานของเรานี่แหละครับ เป็นคนที่วางตอร์ปิโดแล้วก็กดระเบิดทำลายฐานรั้วลวดหนามรอบฐานของเขา พอรั้วลวดหนามล้มระเนระนาดพวกเราก็วิ่งกรูกันเข้าไปเลยครับ ชุดที่ยิงรถถังนะครับก็วิ่งฉีกไปทางด้านขวามือไปตรงที่รถถัง จอดอยู่นะครับแล้วก็ทำการยิงถล่มโจมตีด้วยจรวด อาร์ พี จี ทันทีเลยครับตูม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  อาร์ พี จี ทั้งหกกระบอกก็ยิงถล่มใส่รถถังอย่างหมูดับตับไหม้ ส่วนด้านปีกซ้าย พวกใช้ปืนกลจานพวกใช้อาก้านะครับ ก็ยิงถล่มโจมตีเข้าไปในฐานของทหารเวียดนามเรียกว่าฐานรถถังนี่แหละครับตอนนั้นถูกถล่มอย่างหนักเลย ตอนนั้นทหารเวียดนามอยู่ในฐานนี่ตั้งหลักไม่ทันนะครับไม่คาดคิดว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นเขาจึงหลบหัวซุกหัวซุนอยู่ในบังเกอร์นะครับ เราใช้เวลาปฏิบัติการอยู่เพียง ไม่เกินสองนาทีนะครับ ทุกคนก็ต้อง อ่าวิ่งกลับออกมาทันทีเลยครับ ขณะที่วิ่งถอนตัวกลับออกมานะครับมันก็จะมีพวกเราที่อยู่ตรงป่าละเมาะก็ยิงจรวด อาร์ พี จี อัดเข้าไปเป็นการกดหัวของทหารเวียดนามในฐานไว้นะครับตูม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 ยิงอยู่ หลายลูกนะครับเพื่อกดหัวไม่ให้หัวของทหารเวียดนามนี่โผล่ขึ้นมาเพื่อให้พวกเราที่เข้าโจมตีนั้นได้มีโอกาสวิ่งถอยกลับมานั่นเองนะครับ ในที่สุดทุกคนก็วิ่งออกมาได้แล้วก็วิ่งกลับ มาที่ฐาน ของเราในฝั่งประเทศไทยทันทีเลยครับ ก็ ห่างมาก็ประมาณสองกิโลนะครับจากจุดนั้นมาสองกิโลกว่าโดยประมาณถ้าทางตรงนะครับแต่พวกเราไม่ได้วิ่งทางตรงพวกเราวิ่งฉีกเหมือนเดิมนะครับวิ่งฉีกทาง ซ้ายทางขวาแยกกันวิ่งกลับออกมา ขณะที่วิ่งออกมาได้ไม่ไกลนะครับเมื่อเมื่อเราไม่ได้ยิงตอบโต้เขาแล้วนะครับ ตอนนั้นปืนใหญ่ของเราก็ยิงกดไว้ให้นะครับยิงลงตามฐานต่างๆทั้งฐานปืนคอทั้งฐานรถถังนะครับพอได้ หัวหน้าชุดโจมตีเราก็ได้วิทยุไปวิทยุไปทางปืนใหญ่บอกว่าตอนนี้เราถอนตัวแล้วให้ปืนใหญ่ยิงกดไว้นะครับปืนใหญ่ก็ ยิงลงมาตุ้มตามตุ้มตามตุ้มตามพวกเราก็วิ่งถอนตัวออกมานะครับ ในขณะเดียวกันเวียดนามมันก็พยายามยิงปืนคอไล่เรานะครับ แต่มันยิงอย่างผมว่านะมันไม่ได้ยิง มันไม่ได้ยิงไปทางปีกซ้ายปีกขวามันยิงตรงมันคิดว่าเราถอนถอนตรงมาทางประเทศไทย แต่เราก็วิ่งเฉียงสี่สิบห้าองศาออกไป ห่างไปเป็น เกือบครึ่งกิโลหรือประมาณกิโลหนึ่งเราถึงจะ หักเข้าสู่ประเทศไทยนั่นเองนะครับทำให้พวกเรารอดพ้นจากหาปืนคอของเขาได้นะครับ การปฏิบัติการครั้งนี้ทหารพรานจู่โจมค่ายปักธงชัยของเราก็ปลอดภัยมีผู้ที่ ได้รับบาดเจ็บขาขาดเพียงคนเดียวแค่นั้นเองนะครับตอนที่เราเข้าไปตอนแรก ที่ตอนที่ วิ่งฝ่ารั้วลวดหนามเข้าไปแล้วไปเหยียบกับระเบิดของเขานะครับก็ เสียขาไปหนึ่งขานะครับ นี่คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับทหารพรานจู่โจมค่ายปักธงชัย กองร้อยเก้าหนึ่งหนึ่งและก็ในเหตุการณ์ครั้งสุดท้ายนี้เราก็ปฏิบัติการร่วมหลายกองร้อยนะครับเป็นชุดผสมของทหารพรานจู่โจมค่ายปักธงชัยนั่นเอง ก็นำมาเล่าสู่ เอฟ ซี ฟังครับผมพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ